ตึ๊ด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 จบ stage event แล้ว จบส่วน <laughs> 50,000 เอง จบเลยอย่างนี้ โอเคไม่เป็นไร มา เปิดกาชาสักนิดนึงแล้วกันครับมา ก่อนแบบ ก็คือว่าผมได้ทำ Eren แม็กไปแล้วเมื่อเช้า ก็คือว่าจะมาลองหน่อยว่าทีมเนี่ยดีขึ้นไหมไง เปิดกาชาก่อนเลยอย่างแรกได้ตัวเปิดกันจัดก่อนเลย จัดก่อนเลยละกัน สัก10 ตัวพอดีเลยก็คือผมไม่หนาไม่อยากอะไร อยากได้อะไรแล้วเพราะว่าเปิดเฉยๆนี่ไง นั่นไง <laughs> ตอนนี้มีตัวซ้ำนะ มา โอเคมา ลองทีมดีว่าโอเคดูตั้งรับก่อน ทีมตั้ง 1 2 3 4 5 6ชนะตาเดียว ไม่ชนะซากุระด้วย ใครพูดเลยวะ ต้องยีเลื่อนหา ทดสอบทีมก่อนทดสอบทีม นี่ผมสู้ไม่ได้ปะ ทีมนี้ตัวบินไม่ตีครับ มาตัวนี้ผมอยากลองดู ดาวินชีว่าไฟน่าอยู่มั้ง มาลองดู เอา มา อะไรมาไปช่วยทีมจริงไหมเนี่ย จะเล่นง่ายขึ้นแต่เกมตั้งรับไม่รู้นะ ก็จะแพ้เยอะต้องกดไอเทมอะหมดมากดไอเทมดู ดูการข้ามของมันเนาะ ตอนพีชีพดูยังไงวะ ถ้ามันตาย ตอนไหนมันจะตายประเด็นอะ อุ้ยดู เอ๊ยยังเก่งอยู่นะปั้นได้แล้วเนี่ย ดูมันข้ามดีดูดิ เฮ้ยถึงป้อมเขาแล้วนะ เวอร์เกินเวอร์เกิน Eren เวอร์จริง มา โอ้โห ไม่ข้ามบ่อยนะเนี่ยปั้นได้นะ น่าจะได้ใช้งานสัก 3-4 เดือน ถ้าเกิดว่าทีมมันโหดปั้นมันได้ใช้แค่นั้นแหละ แต่ก็หลุดทีมแต่ว่าผมไม่ได้ใช้เป็นผมน่าจะใช้เป็นปีว่าทีมไม่ได้ดีขนาดนั้นเลย มีไม่กี่ตัว ผมจะใช้ปี2 ปีเลยแหละ แต่ว่ามันก็เก่งอยู่นะ ตันป่วน damage นิดหน่อย คือ damage มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอก ก็แค่เอามาป่วนแบบ stun ไง ก็คือมันโดดไปตันแถวหลังใช่ไหม โดดไปตั้งแถวหลังปุ๊บ แล้วก็ใช้เจสสิก้า ถ้าใครมีทีมแบบหรือตัว damage อื่นก็ใช้ตัว damage ทำเขาโดนตันนะ ง่ายป่วน ก็ป่วนเก่งเก่งเก่งอยู่ ก็ทีมได้เยอะนะ เล่นง่ายขึ้น เล่นหนุกขึ้นเยอะ ตอนนี้คือว่าตัวต่อไปที่ผมจะปั้นแม็กก็น่าจะเป็นจระเข้นะ ถ้าเดือนหน้าไม่ได้ตัวดี ก็คงจระเข้น่าจะทีมได้เยอะ คือว่าผมอยากการันตีแค่2อ่ะ ขี้เกียจดันแต่แบบอยากยืนนะ ผมตีไม่ได้หรอกเจอดัดโหดเกิน ทีมนี้มิลิม ให้ลองเล่นไหม ลองเจอมิลิมไหม ลองเลยแล้วกัน เพื่อแบบ เอเลนอาจจะตันมิลิมได้ไงใครจะรู้ น่าเจสสิก้ามันจะกวนได้ไหมเกียร์ไม่ได้ดีขนาดนั้นไง มิลิม มันจะข้ามมิลิมได้ไหมอย่างแรกเนี่ย รอดูก่อน หรือว่ามันข้ามธาตุไฟได้ไหม ก็ผมจะไม่รีวิวใน stage ทีนี้นะเขาแค่ว่าแบบว่า เอเลนมันแม็กตัวเรียกมันช่วยทีมได้ไหมแค่นั้น ทีมนี้โหดไปเอเลนมันไม่ข้ามโอ้ยข้ามอยู่ข้ามอยู่ โดดข้ามไม่ริมอยู่นั่นเนี่ย โอ้ยข้ามดีเหมือนกันนะเนี่ย เรื่องของพี่เคดูดิดูมันข้าม แต่แถวล่างยีไม่ได้นะ อ๋อโดนตัดเล่อ้าว ไม่น่าตีเลย ก็ลองกันดู ก็คือข้ามค่อนข้างไกลอยู่ จังหวะนี้ผมต้องพัดว่ะเป็นรอ พัด มันไม่มีเล่ แล้วก็ โอ้โห กดผิดจังหวะ บอดโหดว่า <laughs> แพ้แล้วครับแพ้แล้ว แต่ว่ามันโดดข้ามอยู่นะ ปล่อยน้ำเยอะๆดิ โดนตัดเตะ แพ้ <laughs> ทีมตัดแรกโหดนะลองเอาไปเล่นดูในลีกนี้เก่งลีกขึ้นได้เก่ง ปล่อยแล้วกัน แต่คือมันข้ามไม่ริมอยู่นะ มันข้ามไม่ริมเอายื้อก็ลองเล่น แตก ตีไม่ตายต้องอยากได้วาไฟครับอยากได้วาไฟ คือเก่งอยู่นะเก่งเก่งค่อยๆเก่งเลย คือคุ้มอ่ะถ้าใครเล่นคนละโบเรามาสุด คนเดี๋ยวสู้ทีมนี้ว่ะ คนไทยขอโทษด้วยนะครับตีผมได้เลย ผมก็ตีคนไทยประจำอยู่แล้ว คือมันเป็นเกมเนาะไม่อย่าไปซีเรียสเลยครับถ้าคนมาตี มันแค่เกมครับ แต่ถ้าเป็นลีกตำนานผมไม่รู้นะผมไม่เคยขึ้น ผมมาสามยังขึ้นไม่ได้เลย ท่านทีมต่อไปครับ ก็ดูทีมรอดูทีมรอดูอัปเดตไปปั้นไปพร้อมผมก็ได้ เดือนนี้เดี๋ยว ผมรอดูตารางล็อกอินก่อนดีไหม ถ้าไม่มีเกียร์7 ดาวค่อยสมัครไอดีมาถ้าไม่มีก็น่าจะสมัคร เรามาเล่นขำๆขำว่าน่าจะได้อยู่มั้ง แต่แซลมอนคิงมันกากนะ ไม่ถึงอ่ะมันมีตัวใหม่มาไง ในโคนี่นักพนัน แล้วเขาขั้นเก่งเลย ต้องกดอมตะนะ ถ้าเราแข่งก็ต้องกดอมตะเล่นเองถ้าทีมไม่ได้โหดจริงๆทีมผมไม่ได้โหดขนาดนั้นไง ตอนนั้นได้เกียร์รองเท้าหน้ามาใส่ให้โคนี่ น่าจะเก่งอยู่ โคนี่เอามาผมยังใช้เกียร์ฟรีอยู่เลย ทำไมไม่ให้เอเลนใช่ไหม ผมจะให้เจสสิก้าลดแร่ไงประเด็น แร่1,200มันค่อนข้างเยอะไง ดัด ทำไมดัดตายง่ายจัง ใช่ไหม ดัดตายง่ายแปลกหรือว่าทีมผมเยอะกว่าวะ แต่ว่าขึ้นพลาดบ่อยอยู่นะ เพราะอะไร ดูเฮ้ย Eren ติดเหนือด <laughs> ลืมโดนสโลว์ Eren โอ้โห Eren ค้ำไฟอย่างนาน ก็อัปเดตทีมก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมเก็บตั๋วกาชา20 ใบเปิด บาวไฟ ขอบาวไฟไม่ก็ดาวินชีตัวก๊อป ถ้าได้ตัวก๊อปก็ขั้นแจ่มเลย เดี๋ยวมาอันนี้ก่อน ข้ามขีดจำกัดก่อน โอ้โหเนี่ย ลดเล่ไปนิดนึงก็ยังดีครับ ลดเล่หนึ่ง เลือด10ไปเลยอันนี้เปลี่ยนเกียร์ผมเปลี่ยนเกียร์ใส่รองเท้า ดูตามเกียร์นะครับ Eren ใส่เกียร์นี้เนาะ อันนี้อ๋ออาม่ามันได้ฟรีนี่วะ คือผมจะเอาชิ้นนี้ให้ Eren แล้วก็ เอาชิ้นนี้ไปให้ จระเข้แล้วก็เอา7 ดาวให้อาม่าเพราะอาม่า กินแร่เยอะเกิน ก็ทีมก็แค่นี้นะครับแต่ ก็คือ เราเก็บตัวกาชาเปิดหาพวกนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วผมก็จะแบบมาอัปเดตอีกที ดีนะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ